สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนของวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้าค่ะ แพ็คคู่นะ คันแรกนะคะยันม่าร์EF514MU ค่ะนะคะยันม่า 51 แรง เตรียมจะส่งพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อีกหนึ่งคันอยู่ตรงนู้นขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะยันม่าร์EF393T ค่ะ เตรียมจะส่งนะคะกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้เรียกใช้บริการรถขนส่งจากทีมงาน VN Service 1คัน แล้วก็คุณลุงมนสายซิ่งอีก1คันนะคะ เตรียมจะส่งสินค้าให้คุณลูกค้าทั้งสองท่านที่จองจบกลางอากาศนะคะ คันแรกนะคะ ตัวนี้พี่เจนโอนจองมาจำเมื่อช่วงเที่ยงนะคะสำหรับยันม่า 51 แรงตัวนี้นะคะ จัดส่งที่พนมสารคามฉะเชิงเทราเนาะส่วนอีกหนึ่งคันค่ะ คุณพี่ เข็มเพชรนะคะ คมเพชรคุณพี่คมเพชรนะ จากกาฬสินธุ์ค่ะ โอนจองเมื่อช่วงหัวค่ำนะคะเรารถขนส่งก็มาขึ้นสินค้าค่ะนี่ค่ะ EF 5เอาคันนี้ 393T ตัวนูนนะคะ ตัวรุ่นใหม่เลยแหมกล้อง iPhone ปิ่นกลางคืนมืดเลย ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณพี่คมเพชรนะคะ จากกาฬสินธุ์และคุณพี่เจนนะคะ จากฉะเชิงเทราค่ะ ที่ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าคุณภาพจากทางร้านไปไว้ใช้งาน จองจบกลางอากาศปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะคะพรุ่งนี้ไปทางฉะเชิงเทราและปลายทางกาฬสินธุ์รอรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ